นะครับ อ่า จบทริปของการไม่คาดหวัง นะ ทริปนี้สอนเรื่องการไม่คาดหวังให้ให้ผมเยอะเลยแหละนะครับ การไม่คาดหวังไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังต้องแล้ว เมื่อเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังนะครับ อืม จริงๆเราทุกคนคาดหวังแหละคาดแล้วแต่ว่าคาดหวังเล็กหรือคาดหวังน้อย หรือคาดหวังใหญ่ นะครับ โอเคเอาเอาด้านนี้ดีกว่า ไม่เอาคือไม่สวย โอเค สวย เอาหน้าหล่อๆพอแล้วนะ เอ่อคาดหวังเล็กคาดหวังน้อยคาดหวังใหญ่นะครับ การมาสมุยครั้งนี้ทำให้ผมเรียนรู้ได้อะไรได้หลายๆอย่างเลย นะครับ เรื่องการคาดหวังเรื่องการอยู่คนเดียวด้วยการ เรื่องการ พึ่งตัวเอง แล้วก็การประมาณตนประเมินตนแล้วก็วางอีโก้ หลายๆอย่างนะครับตามที่ผมได้โพสต์ไปใน Facebook นั่นแหละ นั่นแหละผม ตั้งใจจริงๆที่จะ บอกตัวเองคือไม่ได้สอนใครสุดท้ายคลิปนี้ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง ว่า นั่นแหละ เราไม่ควรจะคาดหวัง สาระสำคัญของทริปนี้คืออย่าคาดหวังสูง คาดหวังเพื่อที่จะทำให้ ชีวิตไปต่อได้ ชีวิตไปต่อได้พอ เมื่อเกิดการคาดหวังความคาดหวังสูง เราตกลงมาต่ำ เราจะตกลงมาเจ็บเจ็บสุดๆแบบแบบเออ เราคาดหวังว่าเฮ้ยคนนั้นจะมารักเราคนนั้นจะคนนั้นจะไม่มารักเรา แต่ เราลืมไปแล้วหรอว่าการมาครั้งนี้ อย่าคาดหวังความสุข อย่าคาดหวังว่า เราจะได้รับความสุขเราจะได้รับความรักจากใคร เราจะได้รับความรักจากโลก โลกจะรักเราคนอื่นจะรักเรา เฮ้ยมันมีบางคนที่นะที่ที่เราทำตัวไนซ์ใส่แล้วแบบ อืม เราไม่ได้พอใจในสิ่งเขาไม่ได้พอใจในสิ่งที่เราไนซ์ใส่ เขามองเป็นอย่างอื่น อืมมันมีมันมี เอ่อในคนในใน stranger นั่นแหละเออคือในคนที่ไม่ไม่รู้จักคือมันมันมันก็คงจะมีแหละแต่ เออ คนทุกคนในโลกบนโลกไม่เหมือนกันเนาะ เออเราเราจะไปห้ามความคิดว่าเออ ทำไมเราทำตัวไนซ์ใส่แล้วทำไม เขา ทำตัวไม่ดีกับเราเลยก็เป็นเรื่องของเขาเขาอาจจะถูกอบรมสั่งสอนมา ไม่ตรงกับที่บ้านเราหรือว่าเขาจะอาจจะมีเหตุการณ์ชีวิตที่แบบ ทำให้ เกิดความไม่ไว้วางใจต่อเรา ว่าเราทำในว่าเราทำในในสายคืออาจจะมาหาผลประโยชน์กับเราหรือเปล่า หรือว่า ตอแหลหรือเปล่าตอแหลตอแหลหรือว่าแบบ เออไม่จริงใจอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วนะครับ คนที่รู้ดีที่สุดนะครับก็คือใจของเราเองว่าเราทำไนซ์เราทำดีกับเรากับเราทำใครๆเพราะอะไร นะครับอย่าคาดหวังอย่าคาดหวังดังนั้น คือความคาดหวังคือดาบสองคม นะ คือดาบสองคมคาดหวังในสิ่งที่ดีกับคาดหวังในสิ่งที่ จะทำให้คนอื่นมารักเรา เออ คาดหวังในในชีวิตของเราได้ไม่อินโบกับตรงไม่อินโบคนอื่นไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น คาดหวังในบางคนอาจจะคาดหวังในอาชีพนะ คาดหวังในการงานคาดหวังใน เรื่องความรักเรื่องนู่นนี่นั่น ในการดำเนินชีวิตแต่ว่า ในการคาดหวังนั้นเผื่อใจไว้บ้างนะ เผื่อใจไว้บ้างนะตัวเอง ตัวเองไม่ได้เกิดมาแล้วจะถูก เสมอไม่ได้เกิดมาแล้วแบบ จะต้องได้รับความรักเสมอจะต้องได้นู่นนี่นั่น จะต้องสมหวังเสมอ คุณจะต้องเผื่อใจไว้ผิดหวังบ้าง รักตัวเองนะ Tawon Muanpetch